Talk of the Town ในทางการเมือง ตอนนี้ไม่มีเรื่องไหนครับพักยกสวชั่วคราว มาว่าด้วยเรื่องของ การผนึกกัน ระหว่างเหลืองและแกนนำแดงครับ
แดงในอดีตใช่ไหมตอนหลังก็บอกว่าเป็นเสื้อหลากสีเลยใช่ไหม
อืม เสื้อหลากสี
เออแต่ยังไงแล้วแต่ภาพลักษณ์ภาพพจน์ของคุณตู่จตุพรเนี่ยก็ยังมีความเป็นนปชนะ
อ่า
เพราะถือว่าเป็นหนึ่งแกนนำของจุดเริ่มต้น
ครับ
ที่เป็นการเคลื่อนปะทะกับคุณสนธิกับเหลืองมาตลอดเสร็จแล้วภาพของการปรากฏบนเวทีทั้งสองคนเนี่ยกอดกันจับมือกันเนี่ยในการเคลื่อน
อืม อืม เออ
อย่างใดอย่างหนึ่งนี้
มีนัยยะเลย
พี่โอดูภาพแรกดูว่าคนทั่วไปเนี่ย ประโยชน์มูลค่ามันน่าจะตกกับใคร
ผมว่าในมิติ
มิติ
ในมิตินะ
เออ
ถ้าดูภาพ ใหญ่ผมว่าคุณสนธิ
ได้เหรอ
ทีมเหลืองเนี่ยจะได้พลังไปจากจตุพรแน่นอน
ใช่ไหม เออแต่ถาม ถามคุณเพราะคุณจตุพรเองก็มีสำนักตัวเองนะ
อ่า
คุณสนธิก็มีสำนักตัวเองนะ
ใช่
เมื่อมาคอลแลบกันเนี่ยเมื่อมันรวมกันเนี่ยคำถามนะใครจะได้ประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้
อ่า
เพิ่มมูลค่าให้กับใครไอ้ที่น่าสนใจ
ใน ในแง่ของประชาชนน่ะได้อยู่แล้ว พูดง่ายๆพอไปผนึกกันข้อมูลต่างๆและวิถีการต่อสู้น่ะ
เออ
อย่างน้อยนะพลังเนี่ยเสริมทั้งสองฝั่งอ่ะพี่วี
อ่ะไปดูคนสนธิลิ้มทองกุลก่อน
อ่ะ คุณสนธิประกาศยังไง
ว่าไงบ้าง
บนเวทีนั้นสะเทือนเลื่อนลั่นกันเลย เขาคุณสนธิบอกว่าอย่างน้อยคุณจตุพรยอมรับแล้วตอนนี้ว่าคุณทักษิณน่ะ
อ่า
เหลว ในในในความคิดเห็นเขานะ
ซึ่ง
ซึ่งผมเต็มใจจะให้โอกาสเขา เพราะการที่เขากล้าขึ้นมาบนเวทีเนี้ยเวทีที่ธรรมศาสตร์เนี่ย แสดงว่าเขามีความกล้าที่ผ่านมาเขาคืออีกคนที่ร่วมต่อสู้กับหลายเหตุการณ์ของปัญหาบ้านเมือง ผมรับเขามาเป็นน้องแล้วนี่
ประโยคนี้แหละครับที่ทำให้สาวกคุณจตุพรมองว่าเหมือนไปอยู่ภายใต้ร่ม
อ่า
ของคุณสนธิ
ผมรับเขามาเป็นน้องแล้วเออ
เออ ผมเต็มใจให้โอกาสเขา
เออ
ผมรับเขามาเป็นน้องแล้ว
เอออันนี้
แสดงเหมือนเป็นเจ้าสำนัก
ครับ
แล้วมีอีกสำนักหนึ่งมาอยู่
เอาแล้วพี่ตู่อ่ะพี่ตู่เป็นแกนนำนปชเป็นแกนนำแดงเป็นแกนนำตอนนี้มาตั้งคณะหลอมรวมอยู่เนี่ยกับทนายนกเขาเราเนี่ย
พี่ตู่ จริงเขาก็แกร่งนะเชื่อมสัมพันธ์กับคปทใช่ไหม
เออ ใช่
เออ
คปทเนี่ยปักหมุด
ที่ทำเนียบ
ตรึงกำลังอยู่ที่ทำเนียบอยู่เนี่ย
ก็มีสำนักใหญ่ของตัวเองเหมือนกันนะ
อืม
วันนี้ถึงเวลาของประชาชนที่เห็นบ้านเมืองไม่ถูกต้อง
อ่า
ประเทศนี้เป็นของเราต้องมีสิทธิ์กำหนดอนาคต
ครับ
ไม่ใช่ให้นายทักษิณคิดคนเดียวแต่สุดท้ายเวลาที่ต้องการความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจมาถึงแล้วอันนี้คือพยายามบอกว่าเป็นต้องเอ่อเป็นยุคของความร่วมมือร่วมใจ
อืม อ่า ผมว่าทั้งเหลืองและแดงผนึกกำลังกำลังมาหลอมรวมมีเป้าหมายเดียว
นี่เลยฮะ
เป้าหมายอยู่ที่เนี้ย
ไม่ชอบคุณทักษิณนะ
ใช่
เรื่องนี้เลยนะ
มันมีแค้นฝังหุ่นอยู่หลายเรื่องครับ
มีคนต้องถามว่าในช่วงที่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาปะทะกันแรงเนี่ย แล้วอยู่ๆสองคนนี้คุณสนธิกับคุณจตุจตุพรมาจับเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้น้ำเงินเนี่ย
เออ
ได้เปรียบหรือไม่
เอ
ได้เปรียบหรือไม่โอ้เรื่องนี้น่าวิเคราะห์สนใจเพราะเขากำลังฟัดกำลังจะเอียงไม่เอียงอะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็มีสองคนมารวมกันและเป้าหมายอยู่ที่คุณทักษิณด้วยเนี่ย
อเออเออ ใช่ ถูก
มีส่วนร่วมกับน้ำเงินหรือไม่ โจทย์ของมันคือแบบนี้อนุรักษ์นิยมดั้งเดิมเราใช้คำว่าอนุรักษ์นิยมดั้งเดิม
ผม อ่า อ่า
มีขั้วต่างๆเขาแยกขั้วกันฮะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวอย่างแนบแน่นนะ
อืม
อนุรักษ์นิยมขั้วหนึ่งเนี่ย จะเรียกย่ออะไรไม่ได้แต่พี่พี่โอพูดตลอดเนี่ย
อืม
มีพรรคน้ำเงินและสวน้ำเงิน back up
backup อยู่
พรรคน้ำเงินและสวน้ำเงิน back up
เป้าหมายปลายทางพุ่งตรงไปที่อะไร ทักษิณชินวัตร
ทักษิณชินวัตรจะเรียกว่าพรรคน้ำเงินกับสวน้ำเงิน back up หรือ หรือ แกนนำอนุรักษ์นิยมกลุ่มนี้ ใช้กลไกพรรคน้ำเงินหรือว่าสวน้ำเงินก็แล้วแต่พูดแต่เป้าหมาย
เอาเป้าหมายอยู่ที่
เป้าหมายคือคุณทักษิณชินวัตรที่กำลังเป็นเคลื่อนอยู่ตอนนี้แหละฮะ
ใช่
ที่จะเรียกว่า
และไม่ว่าฝั่งแกนนำอนุรักษ์นิยมที่เดินเครื่องอ่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็ใช้แกนนำอนุรักษ์นิยมอ่ะเป็นเครื่องมือในการตั้ง
ฝั่งนี้
ต่อกรกับทักษิณ
เหมือนจะใช้ก็เรียกว่านิติสงคราม
อืม
ในการขับเคลื่อนเป้าหมายอยู่ที่คุณทักษิณชินวัตร
คราวนี้
คราวนี้มาดูตรงนี้ฮะ
พอฝั่งอนุรักษ์นิยมมาเสริมเติมจากกรณีของสนธิกับจตุพร
แต่กรณีของคุณสนธิจตุพรเนี่ยอนุรักษ์นิยมอีกขั้วหนึ่งฮะ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะ
ไม่ได้เกี่ยวกันตรงนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
เชื่อมโยงกับอนุรักษ์นิยมอีกขั้วหนึ่งฮะ
เออ
อย่าบอกชื่อย่อเลยนะ และเป้าแต่เป้าหมายเป้าหมายคืออยู่คุณทักษิณ
ปลายทางคือ
โอ้ผมเป็นพี่โอ
ทักษิณเหมือนกัน
ผมเป็นคุณทักษิณในช่วงนี้นะ
โอ้โห
นี่ต้องแบบรับมือกับสองขั้วเลยเหรอ
ลำพังตรงนี้นะ
ว่าเนี่ยหนักหนา
ก็หนักหนาแล้วนะ
หนักหนานะ
เพราะ behind the scene ของน้ำเงินเนี่ยก็พลังเหลือร้ายอ่ะ
ก็ถูกต้อง
อ่า ท่านนายพลพลังเหลือร้ายอ่ะพอมาเจอจตุพรกับสนธิเขาอีกที
กับอนุรักษ์อีกขั้วหนึ่ง
โอ้โหคราวนี้ สะดุ้งบ้างแหละพี่วิอ่ะสะดุ้งอ่ะ
สะดุ้งไหม แต่
สะดุ้งเพราะบทบาทของคุณสนธิกับบทบาทของคุณจตุพรนั้นในอดีตอ่ะมันสะท้อน
มันสะท้อนนะ
ว่าฤทธิเดชแค่ไหน นี่คุณสนธิ
<laughs> มาดูนี้ก่อน
ต่อ ทีมพันธมิตรเนี่ยนะ นายวีรกรรมเนี่ยม็อบยาวนานมาก
ยาวนะ
ยาวนานช่วงปีห้าหนึ่ง
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่า
ยาวมาจนนำไปสู่การ
สถานการณ์ตอนนั้นกับสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่อย่างน้อยบารมีและก็สาวกก็มีอยู่พอสมควร
ถูก อ่า
ครับนี่
ตอนนี้คนยังจำเรื่องของพันธมิตรได้นะพี่วีถึงแม้ว่าจะผ่านไปนะอ่า
คือเวลาพูดถึงพันธมิตรนี่นะ พูดถึงพันธมิตรเนี่ยก็คือคุณสนธิแต่ตอนนี้พยายามสร้างเขาเรียก
อ่า
branding คือยามเฝ้า
ยามเฝ้าแผ่นดิน
แล้วก็เคลื่อนไหวตามนโยบายต่างๆนี่ใช่ไหม
อ่า พอได้ แกนนำนปช
ครับ
ที่แปลสภาพมาจากนปกทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ
ดูเสียปีห้าศูนย์
พี่วีก่อตัวตั้งแต่โน่น
ครับจตุพรณัฐวุฒิ
ปีห้าศูนย์ ห้า ห้าหนึ่ง
คุณวีระด้วยใช่ไหมตอนนี้คุณวีระด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ขับไล่คมชขับไล่รัฐบาลทหารไง
อืม
ตอนนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วเลื่อยมาจนนำมาสู่ขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชาชีวะไง
ใช่
อ่าที่รัฐบาลในค่ายทหารนี่แหละ
นี่ไงนปช
นะแล้วชุมนุมใหญ่ที่สุดก็คือปีห้าสอง
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะตั้งแต่มีนายาวไปนู่นนะ
เนี่ยดูสิ
ยาวไปนู่นนะ นะเพราะฉะนั้นพลังอ่ะสองฝั่งเนี่ย
จริงๆจริงๆดั้ง
ทั้งแดงทั้งเหลืองเนี่ยเข้มแข็ง
ดั้งเดิมของคุณจตุพรเนี่ยกับคุณทักษิณเนี่ยถือว่า
เป็นคู่ต่อกรกันเลยล่ะ
เนื้อเดียว ไม่มันอย่างน้อยไม่ตอนแรกๆอ่ะเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันนะ
เอางี้ละ เออ ใช่
แต่มันมีจุดหัวเลี้ยวต่อบางส่วนใช่ไหมโดยเฉพาะช่วงช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่า
ที่พรรค เพื่อไทยหรือว่ายุคคุณสมัครที่เลือกที่ระหว่างเลือกคุณจตุพรกับคุณณัฐวุฒิ
จตุพรกับคุณณัฐวุฒินั่นแหละคือจุดเปลี่ยน
เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์อ่ะ
อืมนั่นแหละจุดเปลี่ยน
ช่วงนั้นแหละ ระหว่างคุณจตุพรกับณัฐวุฒิอ่ะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์อ่ะจะเลือกใคร
อืม เออ
สุดท้ายเลือกใคร เลือกคุณณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิครับเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตตั้งแต่นั้นมา
โอ้โหนี่ ใช่ไหม
ถามว่ากรณีของ การผนึกกำลังของแกนนำ พันธมิตรเสื้อเหลืองและแกนนำนปชที่เป็นเสื้อแดงอย่างจตุพรนั้นน่ะ ตกลงอ่ะมันมีเป้าหมายเพื่ออะไร
เป้าหมายชัดเจนช่วงช่วงเฉพาะหน้านี้เป้าหมายอยู่ที่คุณทักษิณชินวัตร เป้าหมายระยะยาวก็คือเรื่องนโยบายต่างๆนโยบายต่างๆที่เห็นว่าไม่ถูกต้อง
อ่า
เขาจะจับมือกันมาเคลื่อนไหวต่อเช่น Entertainment Complex ถ้ามีคาสิโนเนี่ยรับประกันได้เลยครับมาแน่นอนครับสองคนนี้
นี่ เออ พีวีลำพัง ดอกแรก
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเฉพาะคุณสนธิขยมเองเนี่ยก็สั่นสะท้านแล้วนะพอเจอจตุพรก็ไปอีกดอกเนี่ยมันสองดอกนะ
ครับ
แล้วมันจะถึงขั้นลงถนนไหม
แต่ฟังดูทั้งสองคนที่ให้สัมภาษณ์สองสามที่ผมว่าเป้าหมายไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม อืม
เป้าหมายไม่ได้คิดแบบเดิมที่จะลงถนนแต่เป้าหมายตอนนี้ก็คือว่าเรื่องไปมุ่งตรงไปที่บุคคลและนโยบายสำคัญสำคัญก่อน
อ่า เออ
ส่วนระยะยาวเรื่องนโยบายสำคัญสำคัญจะนำไปสู่ท้องถนนหรือไม่ มันเป็นเรื่องของทิศทางในอนาคต
พันธะ จากกรณีของการมาผนึกกันรับเป็นน้องแล้วนี่แหละ จะส่งผลให้การทำงานของรัฐบาลแพทองธารและเส้นทางการทำงานของรัฐบาลที่อยู่ภายใต้สทลเนี่ย
ครับ
ทำงานยากขึ้นไหม
ก็เอาเป็นว่าถึงวันนี้วิบากกรรมของคุณทักษิณชินวัตรและวิบากกรรมของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั้น มากขึ้นกว่าเดิมครับเนชั่นอินไซต์นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ